สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วกับกะโป๋ Channel นะครับเรียนรู้สมุนไพรไม้หายากและไม้มงคลอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับมื้อนี้ สิพาพี่น้องมารู้จักกับพืชสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะครับเป็น ไม้เถาล้มลุก นะครับที่เป็นอย่างนั้นตามเลยครับพี่น้องครับ พี่น้องครับสมุนไพรที่ว่าเนาะพี่น้องนี่ สมุนไพรต้นกลอย ฤดูกาลนี้ เป็นฝนตกลงมาแล้ว เป็นฤดูกาลที่ เจ้าติด แท่งยอด เท่าเครือครับพี่น้อง นะครับ แต่ว่าท่านเห็นใบพี่น้องผม ครับ เรามีชื่อเอิ้นอีกหลายชื่อพี่น้องตามท้องถิ่นต่างๆมันกลอย กลอยข้าวเหนียว กลอยหัวเหนียวนะครับกลอยนกกลอยไข่นี่คือสื่อต่างๆนะพี่น้อง นะครับลักษณะก็เป็นไม้เถาล้มลุก บ่มีมือจับ นะครับมีหัวใต้ดินนะครับลึกประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนนะครับลำต้นกลมมีหนาม หนามเล็กๆนะครับกระจายทั่ว นะครับแล้วก็มีขนหนุ่มๆปกคลุมสำหรับ ต้นกลอยหรือ มันกลอย นี่พี่น้องลักษณะพิเศษของเราก็คือเถานี่มี หนามเล็กๆขึ้นสุดเครือสุดปลายเลยพี่น้อง บ่ท่านเห็นใบ หลังจากที่แก่เต็มที่แล้วจังสิออกใบน้ำของสิพี่น้องนี่กำลังสิเริ่ม เสียวหูใบจากต้นอื่นไหมพี่น้องเบิ่ง นะครับ เป็นลักษณะ มีรากเป็นหัว พี่น้อง เป็นหัวสะสมอยู่ใต้ดิน สะสมอาหารใต้ดิน หัวใต้ดินมีลักษณะกลมลี่นะพี่น้องบางที่ก็มีผู้มีรากเล็กน้อยกระจายทั่วหัว แล้ว ก็ที่มีหัวย่อยอีกประมาณ สามถึงห้า หัวต่อต้นหนึ่งพี่น้อง เปลือกหัวมีสีน้ำตาลเดี๋ยวที่ก้นให้พี่น้องเบิ่ง ท้ายๆคลิปจังหน่อย มีสีน้ำตาล ออกเหลือง นะครับเนื้อ เนื้อด้านในมีสองชนิดพี่น้องสีขาวก็คือกอยข้าวเหนียว สีครีมก็คือกอยไข่หรือกอยเหลืองพี่น้อง ลักษณะใบเป็นใบประกอบแบบ แบบมีสามใบ ที่แถวนี้มีหลายต้นพี่น้องนี่ต้นหนึ่ง ใบประกอบแบบ เรียงตัวกันเป็นเกลียวนะครับใบมีลักษณะสาก มีขนปกคลุมนะครับมีสามใบพี่น้อง ปลายแหลมปลายใบแหลมโคนกลมนะครับ ลักษณะดอกกะ บ้ากระโปไทยอีกจากต้นหนึ่งมาไหวแล้วนะครับเห็นพี่น้องเบิ่งอยู่ เพราะว่าต้นนี้ บ่ทันมี ครับไทยพี่น้องเห็นเห็นลักษณะดอกของเราอยู่ทั้งสูงสูงพี่น้องได้ที่ซุ่มหอดบ่หอด นั่นคือลักษณะดอกเด้อพี่น้องเด้อ ผล นะครับผลแก่แตกได้นะครับมี สีน้ำผึ้งนะครับมีครีบสามครีบแต่ละครีบมีตามเมล็ด ส่วนมากกับพี่น้องสิพบตาม นี่พี่น้อง พบตามป่าเต็งป่าผสมป่าดิบนะครับ ออกดอกช่วงเมษาก็คือฤดูกาลนี้พี่น้อง แต่ว่า จุดมุ่งหมายอยากจะเว้าให้พี่น้องฟังก่อนก็คือ หัวกอยนะครับเป็นเป็น มีแป้งมากมีแป้งมากนะครับแต่มีสาร ได ออสคอลีนนะครับซึ่งเป็นผล ซึ่งมีผลต่อระบบประสาทส่วนกลางพี่น้อง อาจจะทำให้ถึงเสียชีวิตได้นะครับ ทำให้เมาขั้นข้ออาเจียน กับเหงื่อออกตาผ้ามัวใจสั่นวิงเวียนนะครับนี่คือพิษของเราเด้อพี่น้องเด้อ การใช้นะครับ ต้องนำไปทำให้หมดฤทธิ์หมดพิษนะครับโดยการปอกเปลือกทิ้ง ปอกเปลือกทิ่มหั่นเป็นแว่นบางๆนะครับ ใส่กระชอมหรือตะกร้านะครับแช่น้ำไหลห้วยหนองคลอง น้ำทะเลน้ำกว้าง สองถึงสามมือแล้วก็จะค่อยเอามาเห็ด เป็นอาหารนะพี่น้องก็คือการขาพิษเห็ดให้สุกซะก่อนหรือเห็ดให้เจือจางซะก่อน เพราะพิษเล่าอยู่ในหัวพี่น้อง สิก้นให้พี่น้องเบิ่งจะเข้า ครับ ขุดให้เบิ้งซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่พี่น้อง ตัวนี้เขาเอิ้นกลอยไข่ นี่หน้าสีเหลือง นะครับ ที่มีอยู่สามหัวสี่หัวพี่น้องนี่หัวหนึ่งนี่หัวหนึ่ง แล้วก็นี่หัวหนึ่ง นะครับพี่อีกหัวหนึ่งอยู่ข้างใน ลักษณะหัวมีขน ปกขึ้นปกคลุมเต็มหัว นะครับ รากที่ที่ใส่เป็นหัวในปีต่อไปก็คือตัวนี้พี่น้อง รากหาอาหาร นี่อีกหัวหนึ่งอยู่ข้างหลังพี่น้อง สิมีหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกมีหกหัว นี่คือ ลักษณะของ ของกลอยพี่น้อง เป่าเลี้ยงสรรพคุณทางยาพี่น้องฟังจังหน่อย นะครับ สรรพคุณทางยานะครับตำรายาไทยใช้หัวใต้ดิน แก้เถาดาน เถาดานก็คืออาการที่แข็งเป็นล่ำอยู่ในท้องพี่น้องท้องแข็ง นะครับ หุงเป็นน้ำมันใส่แผล กัดฝ้ากัดหนอง รากบดผสมกับน้ำมะ น้ำมันมะพร้าวนะครับใบยาสูบ ใบลำโพงหรือใบบักพริกนะครับใช้ ทาฆ่าหนอน ในแผลของสัตว์เลี้ยงนะครับ หัว ตากแห้งใช้ปรุงเป็นยาแก้น้ำเหลืองเสีย ขับปัสสาวะแก้ปวดตามข้อ ฝีมะม่วงซิฟิลิส ตำรายาพื้นบ้านนครราชสีมานะครับใช้หัวใต้ดินหั่นเป็นแผ่นบางๆปิดบริเวณที่มีการที่มีอาการบวมและอักเสบพี่น้อง นี่คือ สรรพคุณทางยาส่วนมากใส่หัวนะพี่น้องนะในการเป็นสมุนไพรแล้วก็เป็นอาหารนำ แต่ว่าอยากเตือนอีกรอบหนึ่งพี่น้อง หัวของเรานี่มีพิษเด้อ แต่ว่าก่อนที่ใส่นี่ต้องไปฝานเปียกออกซะก่อน นะครับ ฝานเปียกออกหมดๆแล้วก็หั่นเป็นแว่นบางๆหั่นเป็นแผ่นบางๆแล้วก็ไปใส่กระตาหรือกระช่อม เอาไปแช่น้ำไหล ตามน้ำฝายน้ำไหลน้ำแม่น้ำกว้างน้ำทะเลน้ำตกน้ำหยังกับ แล้วแต่บ้านพี่น้องมีนะครับ เพื่อให้ยางของเรานี่ในนี่ เพื่อให้สารพิษในนี่ออก ให้มันเจือจางแล้วก็จังไปเฮ็ดขนม เฮ็ดขนมนี่ก็สุดยอดพี่น้อง สมกับมีพิษคือวานล่ะ นะครับผม ในสารในหัวของเรานี่พี่น้องมี มีสารชนิดหนึ่ง นะครับ ชื่อสารนั้นว่าไดออสคอลินนะครับเป็นสารตั้งต้นในการสังเคราะห์เป็น สตีรอยด์ ฮอร์โมน หลายชนิดนะครับ ซึ่งมีพิษขั้นรุนแรงนะครับ มีสารพิษตะกูอยู่ในอยู่ในกลุ่มของ แอนคาลอยด์พี่น้อง อาการแพ้ก็คือต้องหน้ามืดตาลายตาพร่าตามัววิงเวียนอ้วก แล้วก็ เหตุให้เสียชีวิตได้เด้อพี่น้องเด้อ ฉะนั้นนะครับการนำไปใส่ประโยชน์นะครับนำไปกินไปใส่นำไปเป็นยานี่ก็ต้องศึกษาให้ละเอียดนะพี่น้องเนาะประมาณนี้พวกขา พี่น้องครับชอบวิดีโอแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พร้อมทั้งกดกระดิ่งนะครับเพื่อท่านที่บ่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปพี่น้องผม มื้อนี้นะครับอำลาพาจากพี่น้องโดยภาพของ หัวกลอยพี่น้อง บ่าวกระโป พร้อมมือกลองเพิ่นนะครับทีมงานกระโป๋ Channel นะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม